ที่เรียนวิชาชีพครูร่วมกับทางวิทยาลัยการศึกษานะครับ อันนี้คือครูร่วมกับทางวิทยาลัยการศึกษานะครับ อันนี้คือร่วมกับทางวิทยาลัยการศึกษานะครับ อันนี้คือเป็น
สู่สากลอย่างยั่งยืนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่าน
สู่สากลอย่างยั่งยืนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับและลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุทธิดาจำรัดจากมหาวิทยาลัยเชียงจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเป็นให้การสนับสนุน และก็การมีส่วนร่วม
คุณท่านผู้ว่าคะ ขอความกรุณาถอดแมสสักครู่ได้ไหมคะ